ก่อนอยากฟัง
มันต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงเชียร์
คือ Sye S เนี่ยของเชียร์เนี่ยมันความต่างอันนี้ถามดีมากค่ะพี่ เพราะว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการดูแลรูปร่างลดน้ำหนักมันไม่ได้ใหม่ แต่อันเนี้ยมันใหม่ด้วยนวัตกรรมในการกินค่ะ เพราะว่าคือเราอาจจะเคยกินเป็นอะไรอ่ะเป็นเม็ด
ครับ
เป็นชงน้ำเป็นอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นผง
อ่า
แล้วกินยังไงใช่ไหม
ครับ
คือเป็นผงก็คือกินเหมือนกินได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะละลายในปากเหมือนเรากินขนมตอนเด็กๆอะค่ะ
อ่า
คือข้อดีของมันเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นผง เพราะว่าการที่เรากินเป็นผงปุ๊บ พอมันละลายในปากปุ๊บ มันดูดซึมไปใช้ได้เลย
ครับ
มันจะไม่เหมือนเม็ดที่มันต้องไปผ่านการย่อยของกระเพาะไปอะไร คือมันเท่ากับว่าการกินซองเดียวเนี่ยเหมือนกิน 6 เม็ดเลยนะ เพราะกินเป็นเม็ดเนี่ยมันดูดซึมไปใช้ได้ไม่หมดอะค่ะเหมือนกินไป100อาจจะได้สัก 60 อะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือกิน100%ได้
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย 094-709-4444 089-071-8889 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.size2u.com